ไปจัดที่อื่นมาแล้วแต่
เร็ว
ไม่ได้
พบกับมาริโอ้มอเตอร์ได้ยังไง
ดูจากในไลฟ์สดของนุชชี่ค่ะบริการดีมากเลยค่ะจำได้ว่าไปดูดึกๆคลองหลวงใช่3 ทุ่มแล้วนุชชี่ยังบริการอยู่เลย
โอ้ โห 3 ทุ่มยังบริการอยู่ เงินเดือน 11,000 แล้วก็มีผ่อนรถอีก
ใช่ มอเตอร์ไซค์
2,500 มอเตอร์ไซค์
สเปคสูงแต่งบประมาณน้อยอย่างนี้
สเปคสูงแต่งบประมาณน้อย
มาริโอ้มอเตอร์ รถสวยลำดับที่1
เพิ่งตื่นนอนเลิกกะดึกไงก็เลยเรียกมา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับนุชชี่ที่ มาริโอ้มอเตอร์ ค่ะ ได้ฤกษ์ดีนะคะ ส่งมอบรถนะ เป็น Suzuki Swift คันงามปี 2013 นะคะ รถสวยมาก เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมาทำความรู้จักกับผู้โชคดีนะคะ กับเจ้าของรถ แล้วก็มาเล่าถึง story ว่าเคสนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวมาฟังกันอ่ะ แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสายลุงค่ะชื่อเล่นเนาะ
สายลุงนะคะ เรียกง่ายสายลุงเนาะ
ค่ะ
เล่าให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงเนี่ยพบกับ มาริโอ้มอเตอร์ ได้ยังไง
ดูจากในไลฟ์สดของนุชชี่ค่ะ
นี่ติดตามอยู่นะ ดูจากไลฟ์สดแล้วทีเนี้ยวันเข้ามาดูเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
บริการดีมากเลยค่ะเข้ามาดูก็แนะนำรถหลายอย่างดีแต่ว่าเราบังเอิญมีสเปคมาเป็น Suzuki Swift
นี่มีสเปคด้วย
แล้วมีรถเข้ามาพอดีเราก็เลยได้เลยวันนั้นเราก็เลยได้ตัวนี้เลยคันนี้
พอดีเลย พอดีเลย
ก็คือรถคันนี้ขนาดพนักงานเองเขาบอกว่าเขายังไม่รู้จักรถเลยว่าแบบรถมาถึงเมื่อไหร่แต่ว่าเรามาถึงเราเจอแล้วเราได้เลย
อันนี้คือเห็น วันที่เจอรถเนี่ยคือสภาพเข้าใหม่ใช่ไหม
ใช่สภาพเข้าใหม่
ยังไม่ได้ทำความสะอาดยังไม่ได้ล้างเลยนะ
ยังไม่ทำอะไร สภาพเข้าใหม่ก็ดีค่ะดีแล้ว
ก็เป็นเราก็รับซื้อจากเจ้าของเดิมโดยตรงเนาะที่มาที่ไปชัดเจนจัดไฟแนนซ์เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
จัดไฟแนนซ์ก็ไปจัดที่อื่นมาแล้วแต่
เร็ว
ไม่ได้
คนกู้ร่วมนี่ติดแบ็คลิสต์หลายที่ซื้อเนี่ยเงินเดือน
เครดิตน้อย
11,000 แล้วก็มีผ่อนรถอีก
ใช่ มอเตอร์ไซค์
2,500 มอเตอร์ไซค์นะคะ ซึ่งมีภาระอยู่แล้ว คือหาไฟแนนซ์ที่ต้องให้เหมาะกับคุณลูกค้า แล้วก็รถที่สเปคกับลูกค้าด้วยนะคะ
ค่ะ
คันนี้คือไปเซ็นถึงที่บ้านใช่ไหม ไปเซ็นถึงที่ทำงาน
ไปเซ็นถึงที่ทำงานเลยใช่
ไปเซ็นถึงที่ทำงาน
คือ ดีมาก
ก็เร็วเนาะ เร็วไหม
ใช่แต่กว่าจะได้รถก็ไปดูหลายคันเหมือนกันตอนแรกก็เพราะว่าคิดว่าจะไม่ได้คันนี้ใช่ไหมเพราะว่าเครดิตเราก็น้อยเงินเดือนเราก็น้อยอย่างเงี้ยเราก็เลยไปดูคันอื่นด้วยจำได้ว่าไปดูดึกๆที่ศูนย์ที่ ตรงไหนคลองหลวงใช่3
คลองหลวง
ทุ่มแล้วนุชชี่ยังบริการอยู่เลย
โอ้ โห 3 ทุ่มยังบริการอยู่นะคะ 3 ทุ่มเรายังบริการอยู่ให้ดูรถกันอยู่เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ตอนนั้นเลิกงานแล้วเนาะใช่ไหม
โอเค รู้สึกว่าเคสนี้เป็นเคสที่สุดยอดจริงๆนะคะ ก็ยังไงขอฝากสายลุงนะคะ บอกต่อคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึง
ค่ะ ถ้าใครคิดว่าออกรถไม่ได้นะคะหรือว่าเครดิตน้อยหรือว่าติดแบล็คลิสต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะมาลองเข้ามาปรึกษาดูก่อนเพราะว่าตอนแรกก็คิดว่าไม่ได้เหมือนกันก็เข้ามาปรึกษาดูก็คิดว่าในไลฟ์สดแบบไม่รู้จะจริงหรือเปล่าเนี่ยค่ะแต่พอมาแล้วก็ออกได้
ออกได้จริงเนาะ
ก็ดูแลดีทุกอย่างเลยเครดิตเราไม่ถึงยังไงเขาก็มีส่วนลดส่วนอะไรให้เขาทำคือทำดีค่ะต้องมาต้องมา
ทำได้จริง ต้องมาสัมผัส ถ้าคุณกำลังมองหารถมือสอง คุณต้องรู้จัก มาริโอ้มอเตอร์ ก่อนนะคะ วันนี้ขอมอบสิ่งดีๆให้กับสายรุ้งนะคะ ขอเป็นตัวแทนจาก มาริโอ้มอเตอร์ ขอให้รถคันนี้เนี่ยนำพาความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
รถที่นี่รับประกันมือเดียวไมล์แท้ ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับไมล์ อย่าลืมกด Subscribe ในช่อง YouTube ใครที่ยังไม่ได้กดกดตามนี้ได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เวลาที่เราลงคลิปดีๆใหม่ๆเราจะได้มาเติบโตไปด้วยกันเป็นคนแรกนะครับ